สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องครัวแสนอร่อยนะคะ กับเล็กและที่นี่ foodtravel.tv ค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูหมูสามชั้นชุบแป้งทอดนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดของหลาย ๆ ท่านทีเดียวค่ะไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมนะคะจะมีน้ำมันปาล์มค่ะ หมูสามชั้นนะคะ แป้งทอดกรอบค่ะ น้ำเย็นจัด กระเทียมสับละเอียดนะคะ รากผักชีสับละเอียดค่ะ น้ำตาลทราย พริกไทยป่น น้ำมันหอย และซอสถั่วเหลืองค่ะ เริ่มแรกนะคะจะต้องนำเนื้อหมูสามชั้นนะคะ มาหมักรวมกับส่วนผสมนะคะ เราใส่รากผักชีนะคะ ลงในชามผสมใบใหญ่กันค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ กระเทียมนะคะ เล็กจะใช้กลีบเล็กนะคะ แล้วก็จะนำไปสับให้ละเอียดนะคะ หรือจะนำไปปั่นก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ พริกไทยป่นนะคะ น้ำมันหอย ซอสถั่วเหลืองค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ทีนี้ก็ใส่เนื้อหมูสามชั้นลงไปค่ะ คลุกเคล้านะคะ ให้ส่วนผสมนะคะ เคลือบให้ทั่วเนื้อหมูค่ะ จากนั้นพักไว้นะคะ 1 ชั่วโมง ให้ส่วนผสมซึมซาบเข้าไปในเนื้อหมูค่ะ หลังจากที่เราหมักหมูไว้ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นำน้ำเย็นจัดนะคะ ผสมเข้ากับแป้งค่ะ คนนะคะให้แป้งมีความเหนียวนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีแป้งทอดกรอบนะคะ สามารถใช้แป้งสาลีได้เช่นเดียวกันนะคะ นวดนะคะจนกระทั่งแป้งละลายจนหมดนะคะ ค่อยเติมลงไปในเนื้อหมูและนำไปทอดค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนคอยได้เลยค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้แป้งละลายดีแล้วนะคะ ทีนี้ก็เติมลงไปนะคะ ในชามผสมของเนื้อหมูเลยค่ะ เคล้าให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมนำลงทอดแล้วค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ตอนนี้หมูของเรานะคะ ก็พร้อมที่จะนำลงทอดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็แค่รอนะคะ ให้เนื้อหมูนะคะ สุกเหลืองกรอบดีซะก่อนนะคะ สำหรับความหนานะคะที่เล็กใช้นะคะ หนาประมาณ1เซนครึ่งนะคะ ไม่ควรจะหนามากกว่านี้นะคะ ไม่งั้นเราจะต้องใช้เวลาในการทอดค่อนข้างนานนะคะ หรือไม่ก็เนื้อหมูด้านนอกจะไหม้ก่อนที่ด้านในจะสุกนั่นเองค่ะสำหรับตัวกระเทียมนะคะที่อยู่ด้านในแบบนี้ คุณผู้ชมก็สามารถนำลงทอดได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้หมูและกระเทียมนะคะ ก็สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเล็กจะช้อนกระเทียมขึ้นก่อนนะคะ ดูง่ายนะคะว่าหมูสุกแล้วนะคะ เพราะว่าหมูเนี่ยเขาก็จะลอยตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ และความหนาที่ใช้นะคะ ก็ไม่ควรหนาจนเกินไปจะทำให้หมูสุกได้ง่ายแบบนี้ละค่ะ เราใช้เวลาในการทอดนะคะ ไม่เกิน 10 นาทีนะคะ อยู่ที่ประมาณ 7-8 นาทีเท่านั้นนะคะ พักไว้สะเด็ดน้ำมันให้แห้งนะคะ ก่อนเสิร์ฟจะต้องนำหมูสามชั้นของเรามาหั่นด้วยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะเสิร์ฟจะต้องนำหมูสามชั้นนะคะ มาหั่นซะก่อนค่ะ ควันหอมฉุยเลยนะคะ เป็นสูตรที่ทำได้ค่อนข้างง่ายนะคะ และก็รับประกันว่ารสชาติอร่อยแน่ๆเลยนะคะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ foodtravel.tv นะคะ ยังไงคุณผู้ชมทำออกมาเนี่ยหน้าตาออกมาแบบนี้เหมือนกันแน่นอนค่ะ ทีนี้ก็จัดเสิร์ฟใส่จานนะคะ และความอร่อยของเมนูนี้นะคะ ก็อยู่ที่ตัวของกระเทียมนะคะ ที่เราทอดไปด้วยนะคะ อันนี้ก็ โรยหน้าขึ้นไปนะคะ กรอบมากทีเดียวนะคะ จะทานคู่กับข้าวเหนียวนะคะ หรือว่าทานกับข้าวสวยนะคะ ยังไงก็รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ กับหมูชุบแป้งทอดจานนี้นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ กับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ